และคว้ารางวัลของค่ำคืนนี้ไปกับ Shining Star of the Year ฝ่ายชายครับ ดีใจด้วยฮะนิว และเพลงของเขาก็ยังฮอตฮิตติดกระแสอยู่ เลิกกั๊กแล้วรักก่อนนะเตง รับคุณรับ trophy ก่อนฮะ
ครับก็ แม่แซวสไปไม่เป็นเลยพี่ ครับก็ขอบคุณ Kazz Magazine นะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายฮะ ขอบคุณเพลงเลิกกั๊กแล้วรักก่อนด้วยนะครับผม
เวอร์ชันไหนฮะ เวอร์ชันไหนฮะ
ก็จริงๆนะครับ ตอนนี้ มีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ ทุกคนก็ ไปฟังกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครฟังเวอร์ชันใหม่แล้ว อยากฟังเวอร์ชัน original ก็สามารถเข้าไปฟังนะครับ ก็ฝากเจบอยด้วยครับ ขอบคุณครับ
ฝากทุกเวอร์ชันเลยครับ ดีใจกับนิวด้วยครับ
ฝากครับ